ทุกทุกคนคือแสงสว่างนะคะ แสงสว่างที่มาจากดวงจิตที่บริสุทธิ์ของทุกคน จงใช้จิตบริสุทธิ์ของทุกคนนำทาง ไม่ว่าคุณจะกำลังทำอะไรอยู่ การที่คุณมีจิตใจที่บริสุทธิ์ จะนำพามาซึ่งความดี ความงดงาม และความสงบที่อยู่ในจิตใจของทุกคน โปรดนำพาตัวเองไปสู่แสงสว่าง และแบ่งปันแสงสว่างนี้ให้กับทุกคนที่คุณรัก และเดินไปสู่แสงสว่างนั้นนะคะ ดีขึ้นไปด้วยกัน Umpawan